คำพยากรณ์ส่งท้ายปีของชาวลัคนาราศีพฤษภมีคำทำนายดังต่อไปนี้ค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโชคจากทางไกลหรือว่าต่างประเทศ มีผู้ใหญ่ให้โชค การเรียนนะคะ ถ้าใครยังเรียนอยู่คุณก็จะประสบความสำเร็จค่ะ หรือไม่คุณก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปยังต่างประเทศนะคะ อาจจะไปศึกษาต่อหรือไปเที่ยวก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เจ้าชะตาจะหาเงินด้วยสติปัญญาของตัวคุณเอง โดยคุณจะใช้ความรู้ความสามารถของคุณเองค่ะ แต่ในเรื่องของการงานยังคงต้องใช้ความพยายาม ความอดทน ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหานั้นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คู่ครองของคุณยังคอยช่วยเหลือในด้านการเงิน แม้ว่าจะช่วยไม่ได้มากนะคะ หรือว่าบางครั้งก็ต้องระวังเรื่องของปากเสียงกันด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรใหญ่ค่ะ ยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ อยู่กันอย่างเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน ช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพของคนรักของคุณนะคะ หรือว่าคนรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่จากการเดินทาง การเข้าสังคม หรือได้เพื่อนมาเป็นคู่นะคะ หรือเพื่อนอาจจะแนะนำคู่มาให้